Tristeza, por favor, vai embora. Minha alma que chora está vendo meu
คุณกำลัง อยู่ในเวิร์กช็อปของการ blend layer แบบ clipping mask นะครับ ก็คือเป็นเวิร์กช็อปการแทรกภาพลงไปในตัวอักษรหรือในวัตถุรูปทรงต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะไม่ยากนะ เพราะว่าผมก็เตรียมทุกอย่างในเวิร์กช็อปให้คุณหมดแล้วนะครับ อยู่ในดาวน์โหลดอยู่ในอะไรในรูปในรูปในบทความนะครับ ก็คืองี้นะฮะสาม layer เนี้ยที่ผมทำก็จะมี layer background เป็น wallpaper ที่ดาวน์โหลดได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ layer text นะครับ เป็นมันไม่ใช่ text แล้วล่ะ มันเป็นกราฟิกแล้วนะครับ ผมทำให้คุณเรียบร้อย คือคุณลากมันไปไหนก็ได้นะฮะ ก็คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นภาพของผมเอง เป็นภาพถ่ายนะครับ ภาพถ่ายของผมเนี่ยก็จะไว้แทรกในนี้เท่านั้นเองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ที่ layer text ตรงนี้นะครับ ผมจะใส่เอฟเฟกเงาให้กับมันนะครับ ในการใส่เอฟเฟกเงาให้กับมันเนี่ย มาที่ Effect นะครับ ไอคอนที่ สอง ด้านล่างตรง Layers Panel นะครับ แล้วก็เลือก Drop Shadow นะครับ Drop Shadow เนี่ย มันจะวางไว้อย่างเงี้ยครบเลย คือผมเซตไว้ค่อนข้างโอเคนะฮะ คุณไม่จำเป็นต้องทำตามที่ผมบอกในเวิร์กช็อปนะครับ คุณเซตได้ เพราะถ้าคุณเข้าใจภาพรวมทั้งหมดของกล่องนี้แล้ว กล่องนี้ยังไม่ต้องเนาะนะฮะ เดี๋ยวค่อยเจอกันในเรื่องของเอฟเฟกโดยตรงนะครับ Blend Structure นะครับ Blend Mode ตรงกล่องกล่อง Structure นะครับ Blend Mode จะเป็น Multiply เพราะว่าเงาที่เราเลือกตกกระทบตรงนี้ผมจะใช้เป็นสีดำนะครับ เพราะผมใช้เป็นสีดำเนี่ย ไอ้โหมด Multiply มันก็จะผสานทุกอย่างที่เป็นอะไรอะอะไรที่เป็นสีสว่างมันจะไม่เอาสีขาวปลอดเลยมันก็จะไม่เอาดังนั้นสีดำเลยก็จะดีที่สุดเพราะว่าการการ blend สีดำลงไปในไอ้ด้านล่าง มันจะทำให้สีด้านล่างถูกสีดำทับแล้วคล้ำลงเหมือนเงาของจริงนะฮะก็เลยใช้โหมด Multiply นะครับต่อไป opacity นะครับเป็นค่าความโปร่งใสก็กำหนดเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับเนี่ยถ้าคุณลองปรับเล่นๆดู คุณจะพบว่ายิ่งคุณใช้ค่ามากขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งทึบฮะผมก็ใช้ประมาณ เจ็ดสิบห้า ก็พอนะครับ Angle นะครับ ตรงเนี้ยคุณดูที่ Preview ได้นะครับ ผมอยากให้มันตกกระทบไป คือแสงลงมาจากทางบนซ้ายนะ ผมก็เลยเลือกไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ Global Light นะครับ Distance เป็นระยะตกกระทบนะครับ ระยะของเงาที่ตกกระทบลงสู่พื้นก็ประมาณ สี่ พิกเซล แต่จริงๆผมใช้ประมาณ เจ็ด หรือ หก ก็ได้นะเนี่ยฮะเนี่ยยิ่งคุณเลื่อนไปมากมันก็ยิ่งตกเยอะ ตรง Spread นี่เป็นค่าความฟุ้งนะก็คือยิ่งคุณเลื่อนไปมันก็ยิ่งทึบนะนะก็ศูนย์นะไม่ต้องอยู่แล้วก็เอาศูนย์นี่แหละนะครับ แล้วก็ไซส์นะครับไซส์เป็นขนาดของเงานั่นเองนะครับ ก็มีแค่นี้ที่คุณต้องใช้นะครับ ด้านล่าง Quality อะไรเดี๋ยวไปเจอกันเต็มๆในโหมด Effect แล้วกันนะครับ ผมกดโอเคเนี่ยได้แล้วนะครับ มันก็จะขึ้น Effect แล้วก็ Effect Drop Shadow ตรงนี้คุณซ่อนได้โดยการคลิกไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ สัญลักษณ์ เอฟ เอ็กซ์ นี่คือ layer นี้มีการใช้ Effect นะครับ ต่อมานะครับ Layer Pic นะครับ Picture นะครับ ผมปิดมันไว้อยู่ คุณจะเปิดอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยมันคือภาพนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก create clipping mask นะครับ เท่านี้เองครับ เสร็จแล้วนะครับในเวิร์กช็อป เป็นไงบ้างครับ <laughs> ง่ายจะไม่มีใช่ไหมครับ คุณก็ลองไปทำเองนะครับ จริงๆอ่ะมันจะขั้นตอนมันอาจจะนานกว่านี้ ถ้าเกิดผมเริ่มด้วยการเปิดชิ้นงานขึ้นมา แล้วก็วางภาพทีละภาพอะไรเงี้ย ก็จะกินเวลานาน แต่ว่าตรงนี้ผมเตรียมทุกอย่างไว้ให้คุณแล้ว คุณก็แค่ดาวน์โหลดคลิปแล้วไปลองทำ Clipping Mask ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าอาจจะเกิดไอเดียใหม่ๆในงานของคุณนะ สวัสดีครับ